ถ้าคุณไม่กดไลค์คลิปนี้ผีการ์ตูนเมาส์จะตามหลอกหลอนคนที่บ้านช่วยกดไลค์ด้วยกันนะครับ
เซนครับ Official
โอเคก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยกันนะครับนี่ผมไซโคนอ่าแม็กคุณลาเฟลแล้วก็แฟมซี่แล้วก็ดิวี่นี่นะครับก็วันนี้หนึ่งเกมของ
เพราะผมผมไปนอน
Minecraft นะครับวันนี้เราจะมาซ่อนแอบในโลกในโลกอะไรสักอย่างไม่รู้เหมือนกันนะครับในโลกบ้านในบ้านไหนครับเพื่อหนีจากผีการ์ตูนที่มีชื่อว่าผีการ์ตูนเมาส์หรือว่าผีการ์ตูนหนูนี่นะครับก็ในคือปกติเนี่ยมันจะมีแค่การ์ตูนแค่การ์ตูน
เป็นกิ้วผม
dog ใช่ไหมแต่วันนี้จะเป็นการ์ตูนเมาส์หรือว่าผีหนูนี่นะครับทุกคนครับก็เป็นตัวละครใหม่ที่ผมเพิ่งเห็นมานะมันน่ากลัวมากเลยนะครับก็ใครชอบคลิปซ่อนแอบแบบนี้ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์กดหนึ่ง subscribe เพื่อกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะครับวู้ฮู้นะฮะโอเคพวกแก๊งฟรีไฟสุ่มเลยฮะว่าใครได้เป็นสุ่มเลยสุ่มจะตี
สุ่มเลยสุ่มเลย
ใครสุ่มก่อน
แล้วตีกันเองทำไมน้อง
เอา ตาย
เออสุ่มเลยใครได้เป็นสุ่มเลยคนแรกสุ่มน้ำเงินโอเคไม่ได้เป็นลบ
ใครสุ่มใครสุ่ม
แฟมซี่สุ่มโอเคน้ำเงินพี่แซมเดี๋ยวก็สุ่ม
โอเคแม่คนสุ่ม อู้แม่คนน้ำเงิน
เดี๋ยวก็สุ่มเอาสุ่มอย่าแม่คุณยังไม่สุ่มเลยเดี๋ยวคุณยังไม่สุ่มเอาไหม
สุ่มแล้ว กดแล้วเมื่อกี้
เอาไหม
สุ่ม
โอเคน้ำเงินนี่ไง
โอเค พี่แดงน้ำเงินพี่ฟ้าแดงพี่ฟ้าเป็นโอ้โห
ห้าสี่ห้าสิบแปดเก้าสิบสิบสองสิบสามสิบสี่ห้าสิบ
เฮ้ย น้องใจเย็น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 ทุกคนอย่าลืมของในกล่องนะครับอย่าลืมของในกล่องเด้อของในกล่องเด้อเออไปแฟมซี่ไปไหนแล้วแฟมซี่ไปแล้วเหรอ
หนึ่ง ไอ้มันก็เก็บของก่อน ด้วย
แฟมซี่ไปไวโพด
ผมมาแอบแล้ว
แม่คนที่ไม่เอาของเหรอ
ไปแล้วทุกคนโอเคปลา
เร
บอกไปแล้วผม
็ว
ปลานับหนึ่งถึงสามสิบวิก่อนจะเริ่มหานับได้เลยครับปลา
มาแล้ว
เกมแม่คนแอบก่อน
หาที่แอบพี่แอบหาที่แอบอยู่หาที่แอบอยู่
สี่ ห้าหกยี่สิบเจ็ด
เฮ้ยได้แอบได้แอบแล้ว
ที่แอบแล้ว
ยี่สิบแปด
ได้แอบได้แอบแล้ว
ยี่สิบเก้าสามสิบไป
คนเนียน โอเคสี่ทีจับเวลาเริ่มหาได้เลยครับมีทั้งหมดสี่ทีนะฮะอย่าลืมนะครับใครที่ตายคนแรกคนนั้นเป็นฆาตกร
หา
คนแอบแล้ว
นะครับไหนไหนฆาตกรมายังผมอยากเห็นมากเลยการ์ตูนการ์ตูนหนูเป็นไงอะการ์ตูนหนูทุกคนแอบดีๆเด้ออยู่นิ่งๆเด้อระวังเด้อ
ตาย
<laughs> ดิวี่โดนเหรอดิวี่
คนกลัวตาย
ดิวี่ตายคนแรกเลยแม่งเอ้ย ดิวี่เป็นฆาตกรดิวี่ไม่แอบละน้องเออเออ
ผมหาไม่ได้ผมวิ่งหาที่แอบอยู่เลย
แม่คนเราแม่คน
เห็นแล้ว
แม่คนดีแล้วเอ้าแม่คุณตายแล้วคนไวเลย
จะตาย แม่คน แล้ว
แม่คุณเป็นวิญญาณดิวี่เป็นฆาตกรดิวี่เป็นฆาตกรเลยดิวี่อย่าลืมแปลงร่างเป็นฆาตกรนะครับอย่าลืมแปลงร่างเป็นฆาตกรแฟมิซี่
เป็นฆาตกร เอาของจากกล่องสีแดงด้วย
แฟมิซี่เหลือแค่เราสองคนว่ะน้องเหลือแค่เราสองคนว่ะเหลือแค่เราสองคนนะครับ
ครับพี่ ครับ ใช่ผม ใช่ผมยืนได้ยืนตึกอะไรเงี้ย
เมื่อกี้
ก็มาดิครับ
เมื่อกี้ทำเป็นมองไม่เห็นแม่คุยเว้ยแล้วก็เห็นเดวี่อ่ะวิ่งเล่นอยู่ในบ้านใช่ไหม
อ่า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 
ว่า
ก็เลย
ผม
ว่า
ไปฆ่าเดวี่ก่อน
หาที่แอบไม่ได
แล้ว
แฟมเอ้ยดิวี่เอ้ยแม่คุณเป็นผีเลยนี่เป็นผีแม่คุณทีพีได้นะแม่คุณอย่าลืมทีพีเด้อเออวินเฮ้ยเสียงใครยิงหนู
้ผมหาที่แอบไม่ได้ เฮ้ยใครยิงธนู
ใครยิงหนู ไม่นะ ไม่นะมีคนโดนโอ้ยมีคนตายเฮ้ยดิวี่ทำไมดิวี่
พี่จะกิน สองก่อน
ดิวี่แปลงร่างเป็นฆาตกรดิวี่แปลงร่างเป็นฆาตกรดิวี่เออ
เออไปล่างก่อน
ไม่นะโอเคดิวี่จะดิวี่จะนี่ให้ไม่นะตายกันหมดแล้วหรือแฟมิซี่ก็ตายแฟมิซี่มาหาพี่เลยแฟมิซี่ดูพี่เลยพี่โคตรเนียนพี่บอกเลย
ไหนพี่แซมอยู่
พี่โคตรเนียนสุดในปัตตภี
อย่าให้
ไหน
พี่แซม
ลองลอง
น้อง
อยู่ข้างนอก
ทีพีมาลอง
เป็น
ที พี มา
พี่พี่พี่แซมอยู่ข้างนอกเดี๋ยว
โอเค
แม่งเอ้ยพี่แซมโดนพี่แซมโดนพี่แซมโดน
แล้ว ทีวีมาได้ไหมอ่ะ
ไม่ผมไม่เห็นพี่แซม
ไม่ได้
พี่แซมเนียนอยู่พี่แซมเนียนอยู่อย่าอย่าตีพี่แซมโอ๊ยโอ๊ยมาแล้วมาแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยว้าแม่งเลยเกม
ไม่เห็นพี่แซมเลย
รับศพรับศพรับศพ
โคตรไวเลย
นี่ไงพี่แซม
รับศพ รับ
ตายหมดแล้วตายหมดแล้วเรียบร้อยรับศพ
ซ้ำศพซ้ำศพ
สามศพ
ตายหมดแล้วโอ้ยเกมไวมากเลยอะทุกคนตาแรกก็แบบว่าหนึ่งนาทีสามสิบวิผ่านไปนะครับ
อย่าอย่าให้คนสร้างแมปเป็นนะแค่นั้นแหละ
เออดีครับโอเคมาทุกคนไปอีกอีกอีกสามตาไป let's go มาครับทุกคนมาสุ่มกันเลยครับอยู่ในป่าครับเพราะว่าป่าไปแล้วโอเคทุกคนสุ่มเลยฮะสุ่มเลยดีพี่สุ่มด้วยมาทุกคนสุ่มแฟมิลี่สุ่ม
โอเคไปแฟมไป
โอเคแฟมิลี่ไม่เป็นพี่แซมเป็นพี่แซมพี่แซมสุ่มพี่แซมไม่ได้เป็นวู้ดีพี่เป็นดีพี่เป็นเรียบร้อย
ผมเป็น
มาแล้วมาแล้วดีพี่เอาของสีแดงเลยดีพี่อย่าลืมเป็นฆาตกรเด้อ
เดี๋ยวพี่มาเพื่อเป็นว่ะ
ใช่ดีพี่มาเพื่อเป็นทุกคนรอบนี้แอบให้เนียนเชื่อพี่นะแอบดูแบบว่าแบบใครมองไม่ไม่ไม่ใครมองเห็นอะไรเงี้ยนะเออพี่แซมไปหาที่แอบแล้ว
มาดีครับมาดีครับได้หมด
โอเคมา
เออเออเออหาที่แอบก่อนละกันนะเออหาที่เออ
เออเออเออแม่คุณแอบเร็ว
ไม่ ไม่คุณแอบแล้วเหรอไม่คุณไปไอ้
แม่คุณ
เฮ้ยแม่คุณเจอกันอีกแล้วอ่ะ
คุณแอบ คน คนที่แอบคนที่แอบไวระวังตายเด้อคนที่แอบวัง
มาผมชิ
สาม
แอบไวระวังตายเด้อ
สี่ ห้าหก
พี่แซมพี่แซมที่แอบพี่แซมที่แอบแล้วนี่ทุกคนครับถ้าฆาตกรเขาขึ้นมาตรงนี้ผมจะผมจะโดดลงไป
แปดเก้าสิบ เอ็ด สอง สาม
ผมโคตรเนียนนะบอกเลยที่ที่จะเวลาครับผมทุกคนครับหาได้เลยฮะเฟมซี่มาแล้ว
สี่
เฮ้ยเปลี่ยนเปลี่ยน skin ด้วย
เออเปลี่ยนตัวได้เอออย่าเป็นฆาตกรเด้อเป็นฆาตกรเด้อเออ
ตบลืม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  แล้วเห็นผมได้ไงอ่ะแล้วเห็นผมได้ไงอ่ะ
เอ้ยเอ้ยป้าป้า
อยู่
ฆาตกรรู้แน่ฆาตกรรู้แน่
เห็นผมได้ไงอ่ะ
จุดพูดหน่อยละกันจุดพูดหน่อยละกันเออจุดพูดหน่อยละกัน
เรียบร้อย
ยกบู้
เออ ยุบบูอะไรอะไรอะไรพี่แซมยิงพี่แซมยิงธนูพี่แซมยิงธนูโชว์พี่แซมยิงธนูโชว์นี่ยิงธนูโชว์นี่ยิงธนูโชว์ยิงธนูโชว์อ่ะฮะอ่ะฮะ
แม่คุณต้องแอบให้เนียนที่สุด
เฮ้ย
ตอนนี้หมดเวลาไปแล้วประมาณยี่สิบห้าวินะครับตอนนี้ฆาตกรเขาบื้อฆาตกรมองไม่
ฆาตกรไม่เห็นว่ะ
ไปเจออยู่
เห็นฆาตกรบื้อ
เอาคือ
ไป
เอา
เออฆาตกรไอดีวีบื้อไอหนูไอหนูไหนการ์ตูนหนูอยู่ไหนการ์ตูนหนูหนูอยู่ไหนครับหนู
เจอเออติดใจติดใจผม
เออการ์ตูนแคทอะการ์ตูนแคทอยู่แต่หน้าบ้านอ่ะไม่เข้าไปในบ้านบ้างอ่ะ
น้องหนูเออการ์ตูนหนูไม่ใช่การ์ตูน การ์ตูนเมาส์การ์ตูนเมาส์ มันมันไม่ใช่การ์ตูนแป้งปลามันคือการ์ตูนเมาส์การ์ตูนเมาส์การ์ตูนหนูการ์ตูนหนู
อ้าว แล้วอยู่ไหนอ่ะเมา
ไม่ใช่การ์ตูน
ผมมาเลย
เมา
แมว
ผมซ่อนแอบ number one
เมาหนู
เออแมวดำอันนี้ผีแมวดำนี่
เอาแม่คุณจะตาย
อ้าวแมวคนตายอ้าวแมวคนตายคนแรกแมวคนตายคนแรกแมวคนเป็นฆาตกรแมวคนเป็นฆาตกรแมวคนตายคนแรกเลยอยู่เป็น
รับศพรับศพ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเสียงใครแมวคนลืมแมวไล่เป็นฆาตกรนะแมวคนนะ
เฮ้ย
ผมจุดพลุผมจุดพลุ
แฮมอะแฮม
โอเคครับ
ผมจุดพลุ
แฮมแฮมเฮ้ยพี่แซมไปเจอพี่แซมเจอพี่แซมเจอพี่แซมเจอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาได้ไงเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เอง เฮ้ย
ขอโทษ
เป็ดตัวโอ้ยใช่
แม่คุณเรามาอาวุธมา
รู้สึกว่าแมวตัวนี้มันอ้วนนะเนี่ย
พี่แซมเนี่ยพี่แซมพี่แซมกับตายมาพี่แซมกับตายพี่กับตาย
ใช่ไหม
พี่
ผมเนียนผมเนียนไม่มีใคร
พี่เนียนอยู่เมื่อกี้
รู้สึกว่าแมวตัวนี้
เห็นผม
อุ้ย
มันโอ้มา
ตกใจ
เสียงใครอ่ะ
แมวตี
เสียงใคร
ตก
อ้า อ้าพี่แซมโดนอ้าลูกปั๊มหลุดลูกปั๊มหลุดลูกปั๊มหลุด
นี่ไง พี่แซม ยิง ยิง
ใครไม่วิ่งเดี๋ยวพี่แซมวิ่งใครไม่วิ่งเดี๋ยวพี่แซมวิ่งมาแล้วมาแล้วอย่าจะตาย
ตี พี่ตี
พี่แซมสู้ๆ
พี่แซมจุกพี่แซมจุก
พี่แซมพี่แซม
พี่
อย่ามา
แซมจุกพี่แซมจุกพี่แซมจุกอ่าพี่
พี่แซมอย่ามาแถวนี้
ตูตี
แซมจุก
อันตี
อ่า
ไป
รับศพรับศพรับศพ
ต้มศพแม่งเลย
จอจอ
ซ้ำศพ
ไหนอยู่ไหนกัน
ซ้ำศพ
รับศพ
ไอ้พวกแม่งไอ้พวกติด Free Fire
ผมรอดผมรอดผมรอด ผมยังอยู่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 
ไหนเฮ้ยโคตรเนียนแฟมซี่เนียนมากแฟมซี่เนียนแฟมซี่เนียน
แฟมเงียบนะ ระหว่างที่พี่แซมหนีแฟมเงียบนะ
เฮ้ยแฟมแฟมกับปลาอยู่ใกล้กันเลยทุกคนดูดิ
ไหนแบบ
แฟมอย่ายิงธนูอย่ายิงธนูอย่ายิงธนูระวังตายเด้อเออแฟมซี่ระวังขาออกไปข้างนอกนะโอเคขาไม่ออกขาไม่ออกไปดูให้อยู่พี่ตามอยู่
ไหน
พี่ปาอยู่ไหน
ปลาแฟมซี่แฟมซี่ตรงนี้คลิปพี่บอกเลยอยู่โคตรใกล้เลยอ่ะอยู่ใกล้กันมากเออห่างกันมาห่างกันไม่ถึงสิบบล็อกพี่พูดแค่นี้พอแฟมซี่เห็นบันไดเห็นบันไดขวามือปะพี่ลองขึ้นไปดิลองขึ้นไปลองขึ้นไปลองขึ้นไป
หรอ อยู่ตรงไหนวะ อ๋อ ที่ให้ขึ้นไปอ่ะ
เออลองขึ้นดูแล้วก็เห็นปลาเลยแฟมซี่เห็นปลาปะเห็นปลาปะข้างล่าง
ไหนทุกคนอยู่ตรงไหนกัน
อยู่ใกล้กันมากอ่ะอ่ะพี่ไปนะ
ไหนบันไดขวามือดิพี่
จุด จุดจุดที่ปลาตายจุดที่จุดที่ปลาอยู่จุดคือจุดที่พี่พี่พี่ตายเว้ยพี่พูดแค่นี้พอ
โอ้โห
ใกล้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 ที่พี่ตาย
พี่แซมตายตรงไหน
เหลือไหมเนี่ย
อ้าวแม่คุณ ก็จุกก็จำไม่ได้หรอพี่ตาตรงไหนเมื่อกี้พี่จุกเก้าอี้อะไรเงี้ยเออพูดกันที่พอเออเออดูดิพี่
จำไม่ได้แล้ว
โอ้
มาคนเนียนดูดิ
นี่ไงตรงนี้ไง
พี่ไปให้บอกพี่ว่าแค่นี้พอนะครับ
ไม่มีใครเห็นเลยเหรอ
จุดที่
ใครเห็น
อยู่
พี่
จริงเหรอ
ตรงนี้ไงดิวี่
ใช่ใช่อยู่ตรงนั้นแหละลองลองดูตรงตูแถวนั้นแหละ
พี่บอกให้นะ แฟมโมซี่อยู่ในห้องน้ำแฟมโมซี่อยู่ในห้องน้ำพูดกันที่พอ ไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วไม่พอแล้วนะครับเออห้องน้ำเด้อ
อ่ะไม่ก็คือพี่อยู่
ตามนี่ไงห้องน้ำ
ห้องน้ำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแฟมโมซี่เนี่ยแฟมโม
ข้างนอก
อยู่ไหนอะ
ซี่มาแล้วแฟมโมซี่
เฮ้ยอยู่ไหนอะจุดพลุ
ลาก่อนแฟมโมซี่
แบงค์มาสิแบงค์ก็แบงค์มาสิ
เอ้า
ไปหา
แล้วแต่
เป็นคนไม่มีดาบเป็นคนไม่มีดาบ เป็นคนไม่มีดาบ
อยู่ไหน
ก็ต้องมาสู้
อยู่ไหน
เออเออมารามาโต้รามาโต้เฮ้ยป่าคนเนียนป่าคนเนียน
ข้างใน ข้างนอก
ป่าตอนนี้ครับยังไงครับ
แบงค์ก็ตีแบงค์มาตี
หนีแล้วแฟมโมซี่หนีแล้วแฟมโมซี่เออ
ตบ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 
เรียบร้อยไปหาพี่ปาหาพี่ปา หาพี่ปา
ปลาอยู่ใกล้ๆแถวๆนี้แหละพี่พูดกันดีพอโคตรใกล้เลย
ต้องเจอกัน
อย่า
นี่
อย่า
โคตรใกล้
นี่อยู่ห้องนี้ตอนแรก
ทีพีไปหา
แฟมโมซี่แฟมโมซี่กำลังสามก่อนแฟมโมซี่กำลังสาม
ข้างบน
มันอะไรวะเนี่ย
ก่อน
เอาเว้ยเอาผมทีพีมา
อ้าว แมมซี่เปลี่ยน skin แมมซี่เปลี่ยน
แฟมโมซี่มานี่แฟมโมซี่นี่แฟมโมซี่ดูแฟมโมซี่ไปดู
skin
นี่แฟมอ้าวมาโดนมาโดนเออ
ตบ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 
แม่งเอ้ยดิพี่เก็บสี่ไปเนี่ยโอ้โคตรเวอร์เก็บห้าดิโอ้ยโอเคไปทุกคนไปทุกคนครับไปรอบที่สามไปรอบสามดีกว่า
อ้าวหมด หมดละ
let's go
เอาขาเดียว
มาครับแฟมโมซี่พี่แซมแล้วก็แม็กคูสุ่มเลยครับใครจะเป็นแม็กคูสุ่มแม็กคูสุ่มคนแรก
อืมไหน
โอเคแม่งคนตุ่มก่อนเอาไม่
เป็น ไอเป็ดไอเป็ดเป็นไอเป็ดไอเป็ดไอเป็ดโอเคไปทุกคนครับไป
เราพี่ถือดาบไปด้วยนะแม่คุณ
โอ้ย
เออแม็กคูยืนดาบเด้อยืนดาบเด้อเออเออ
โอเค
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสามสิบโอเค
พี่แซมเชื่อ ตรงนี้คือปลอดภัย เฮ้ยไปคุณ
เออสามสิบเลยเหรอ
แล้วนะทุก
ไปคุณเกินไปคุณเกินไปครับเปล่าอะไร
พี่แซมพี่แซมคน ตุ่มไหม
แปดเก้า
ไม่พี่บอกเลยป้าอ๋อป้ายืนตุ่มวะป้ายืนตุ่มไปเลยพี่แซมจุดนี้พี่แซมโคตรเนียนพี่บอกเลยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยโคตร
สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่
ไม่
สิบ
เนียน
ไม่พี่แซม
ห้า
โคตรเนียน
คือผม double เนียนนะผมบอกเลยพี่แซม
สิบหก
พี่บอกเลยที่พี่
ผม
triple เนียน
เจ็ด
triple เนียนเออ quad เนียน
ผมยืนนิ่งยืน
แปดสิบเก้า
เออ
อ่า
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบ
ถ้า
เออ
สอง
ความที่แม่คุณ
เอออดีเออ
ทุกคนพร้อมยัง
ไม่รู้นะน้องโคตรเนียนอ่ะ
แม่คุณเท่าไหร่ละเท่าไหร่ละหาเลยหาเลยหาเลย
แล้วโอเคทุกคนไม่ว่างนะ
โอเคสี่ทีจะมา let's go
คนมาแล้ว
พี่แซมโคตรเนียนพี่แซมหมดเลย
โอ้ ยเมาเลยแล้วกัน
ลาทุกคน
แม่คุณแปลร่างแม่คุณแปลร่างเป็นฆาตกร
เดิน น้ำได้ไหม
นอนที่ไปไปแล้วกัน
แม่คุณแปลร่างเป็นผู้รอดชีวิตแม่คุณแปลร่างเป็นเป็น
โอเคแม่คุณแปลงร่างก่อน
แล้วก็แล้ว
แปลงร่างแล้วโอเคพี่แซมเห็นแม่คุณ นะ
แม่คุณเห็นพี่ได้ไงแม่คุณพี่ได้ไงแม่คุณ
แม่คุณมาแล้ว
พี่แซมต้องไปช่วยแม่คุดหา
เออ ไม่พี่ไม่ช่วยพี่จะหนีพี่แซมจุกใครไม่จุกพี่แซมจุกใครอยู่ใครอยู่ข้างหลังพี่แซมแม่คุณมีคนอยู่ข้างหลังแม่คุณมีคนอยู่ข้างหลัง
ทำไมผมวิ่งช้าจังพี่แซม
แม่คุณมีคนอยู่ข้างหลัง
พี่แซม
แม่คุณมีคนอยู่ข้างหลังเมื่อกี้แม่คุณมีคนอยู่ข้างหลังแม่คุณมีคนอยู่ข้างหลังเมื่อกี้
เฮ้ยใครใกล้ผม ใครมากินอาหารใกล้ผมวะแม่ง
พี่พี่ได้เสียเหมือนกันพี่พี่กินเองเมื่อกี้
อุ้ยอุ้ยใครเปิดประตูใครเปิดประตู
แล้วทำไมผมวิ่งช้าพี่แซม
ไม่รู้พี่แซมคุณไม่รู้
กด control กด control
เฮ้ยใครตีอะไรวะ
หมดแล้วนี่ไง
เฮ้ยใครตีอะไรอะ
ไง สู้พี่แซมสู้สู้จุ๊ก
เออ
อ่าแม่คุณจ้า
ปึ๊บ
เฮ้ยตี
แม่คุณปล่อยพี่แซมแม่คุณแม่คุณปล่อยพี่แซมแม่คุณแม่คุณปล่อยพี่แซม
ใกล้ผมด้วย
เอ้ย เดี๋ยวพี่
พี่แซมปึ๊บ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 ตบตบไม่โดน
เฮ้ย เดี๋ยวพี่เปลี่ยน skin ยังยังไม่ได้เปลี่ยน skin
แม่คุณจ้าช่วยด้วยช่วยด้วย
ตี
โอ้ยโอ้ยพี่แซมจะตายพี่แซมตายแล้ว
ตี
พี่แซมไปช่วยแม่คุณหา
ตี
ปิ้ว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 
จะทำไมคนเพิ่งเล่นไม่ได
แม่คุณตายแม่คุณตายแล้วนี่
้
โอ้ยเป็นคุณก็กากเลยครับน้องๆโอ้ยคุณก็กากเลยเฮ้ยเฮ้ยลืมลืมผมลืมมันเกิดตรงนี้ผมลืมผมลืมผมลืม
เกลียดทุกคนเขาเกลียด เขาเกลียด
พี่แซมตายคนแรกแม่งเลยพี่แซมลืมว่ามันเกิดตรงนั้นพี่แซมลืมมากเมื่อกี้ก็ลืมเลย
เอ้ยเรียบร้อยพี่แซมตาย
อืม
เอาแล้วพี่แซมเกิดทำไงดีอ๋อเอาไปไหนดีวะไปแล้ว
มา พี่แซมเป็นแล้วพี่แซมเป็น
ไปย้ายที่ด่วน
แม่คุณแม่คุณแม่คุณ
แซมเป็นแล้ว
ไม่ทัน
แม่คุณจำแม่คุณจำพี่แม่คุณเปิดเปิดประตูพี่ได้ไหมมันมีคนอยู่แถวนั้นมีคนอยู่แถวนั้น
ทุกคน ไหน จำไม่ได้จำไม่ได้เลย
มาเร็วแม่คุณ แม่คุณอยู่แถวนี้จริงเมื่อกี้
ไหน
ไหนวะ ดิวี่ไหนดิวี่
มีใครไปแอบอยู่ที่เดิม
ไม่บอก
มันมีคนแอบแถวนี้พี่พี่ได้เสียงไว้ต
เออ
พี่รู้แล้วพี่รู้แล้ว
ผมอยู่ในใจพี่ปา
พี่รู้แล้ว
เฮ้ยเกินเกิน
พี่รู้แล้ว ฮัลโหลแฟมโมซี่แฟมโมซี่
ช่วยผมด้วย
นี่ไงแมว
แฟมโมซี่แฟมโมซี่
ผมยังไป
แฟมโมซี่ไปไหนไปไหน
นี่
แม่งเอ้ยแฟมแฟมโมซี่แฟมโมตายแล้วตายแล้วแฟมโมซี่ขาโผล่ไปกี้น่ะแม่งเอ
นี่ตายตาย
ผมเนียนอ้ยู่ผมเนียนอยู่
ย แฟมโมซี่มาพี่เกมหมดให้พี่เกมหมดให้
แล้วเดวี่อยู่ที่ไหนอะเดวี่
แล้วใครจุดพลุ
ผมเนียนสุดในโลก
อ่าอ่า
พี่แซมใครจุดพลุ
เหรอ
เอ้ยเออว่ะแม่คุณไปดูข้างบนกันคุณแม่คุณพี่ว่าข้างบนชัวร์
มีคนจุดพลุพี่แซม
เหลือใคร มั่งเหลือใครมั่ง
คุณคุณเหลือดิวี่กับปาลาเฟลครับตอนนี้แม่คุณพี่ว่าแถวนี้ชัวร์พี่ว่าแถวนี้อาจจะมี
โอเค
ดิไอ้ไอ้คณะอ้ามแฟมโมซี่แฟมโมซี่ลองใบ้ที่เขาอยู่ไหนกันแฟมโมซี่ใบ้พี่หน่อยเร็วขอใบ้หนึ่ง
เอ่อได้ได้ได้เดี๋ยวผมลองทิปนะครับ
เจอแล้วแม่คุณแม่คุณ แม่คุณห้องน้ำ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 ข้างนอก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 พี่ขึ้นไปได้ไปแล้วพี่ขึ้นไปได้ไปแล้วพี่ขึ้นไปได้ไปแล้วเออเออไปไหนลาเฟลคุณลาเฟลเก้าอี้แม่คุณตรงเก้าอี้เก้าอี้จุกเก้าอี้จุกเก้าอี้จุก
ไหน ของน้ำไหน
ดักดัก
เอ้ยยุกเรียบร้อยตายซ้ำศพ
ดักหน้าตายแล้วตายแล้ว
เหลือใครมั่งอ่ะ
ซ้ำศพ
เหลือดิวี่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 
เหลือที่พี่คนเดียว
วิเนียนสุดในโลกเลยแค่นั้นแหละดูแบบโคตรหล่อโคตรเนียน
ดิวี่อ๋อดิวี่พี่บอกเลยนะพี่ว่าไม่เหนียนเชื่อพี่ปะอื
ใบ
โคตรเนียนโคตร
ม
ก่อน
หล่ออะ
พี่ว่าดิวี่อยู่
ใบก่อน
พี่อยู่อะไรข้างล่างอะ
อ๋อรู้แล้วแม่คุณตามมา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 นี่ตามมานี่
ไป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 
แม่คุณตามมานี่แม่คุณนี่แม่คุณหลุมนี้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 
ไหน
หลุมนี้หลุมนี้
เดี๋ยวพี่เปลี่ยนที่เลยนะ
พี่ว่าชัวร์
เปลี่ยนที่เลยนะ
มันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้วแม่คุณมันหนีแล้วมันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้วแม่คุณหนีไปแล้วแม่คุณหนีไปแล้วเด็กพี่พี่เจอเด็กเป็ดพี่เจอเด็กเป็ดเด็กเป็ดเด็กทารกเด็กทารกพี่เจอเด็กทารกพี่เจอเด็กทารกอะไรมาดิมาดิแม่คุณดีแล้วแม่คุณเร็วแม่คุณเร็ว
เอามันแอบได้ด้วยเหรอนี่ นี่ไง
มาเลิกละ
แม่คุณเร็วแม่คุณแม่คุณกลับมากลับมากลับทางเดิมกลับทางเดิมที่ประตูไปแกทางประตูไปดิไปไหนไปไหนไอ้ดิวี่อ่ะ
ไม่ออกไปไม่ได้ ไหนตายยังแล้วเหรอ
เอาเอาเป็นไงครับคนทำแบบก็เกรียนเหมือนกันนะเนี่ย ไม่คือ
พี่ปาจะไม่ทำไม
ไม่พี่ก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ข้างล่างไม่บ้านมันมีชั้นบนและชั้นล่าง
มาดิ มาดิ อืออือ ใช่
ก็บอกว่าอยู่ข้างล่าง
ใช่เออเออไม่ได้โคตรเก่งอะครับโอเคไปทุกคนรอบสุดอ่ารอบที่ไหนนะรอบสุดท้ายไป let's go พี่มาแข่งสุ่มกันว่าใครจะเป็นแฟมซี่สุ่ม
ปั๊บ ปึ๊บ
โอเค
สุ่ม
อ้าวมันเลือกได้ดีกว่า
ฮึบอ้าวเป็นแฟมซี่เป็นลากอนโอ้โห
เฮ้ย มันเลือกไม่ได้
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่
มันต้อง
แฟมซี่เป็นแฟ
ไม่ไม่
อย่างเดียว
มซี่เป็นลากอนเอ้าเอ้าเอาเอาน้ำเงินเหรอเอ้าเอาไป
คามุ
เอาผมหยิบเอา
กินไปมีคนเป็นแล้วไม่ใช่เหรอเอ้าตกลง
นี่ไงมันหยิบเลย
ทำไมมันเยอะจังเลยตกลงใครเอามามาสุ่มใหม่สุ่มใหม่สุ่มใหม่อ่ะมาแฟมซี่สุ่มกับแข่งพี่มาตุกปุ่มกระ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 ปุ่มดิ
แมวที่อ๋อ
กดปุ่มกดปุ่มมันต้องปุ่ม
คลิกขวาคลิกขวาคลิกขวาน้อง
ไม่ไม่ไม่อย่าบังผมอย่าบังผม
ไอ้เฟมไอ้ไอ้ดิวี่ไอ้ดิวี่สีอะไรอ่ะโอ้พี่แดงเป็นพี่แดงเป็นโอ้โห
ไม่ครับฟัง
ไม่พี่แซมเป็นเหรอ
หนึ่งสองสามสี่
ตายทุกคน
แล้ว
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหันหันเจอแล้ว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 
ทุกคนตายแค่นั้น คือของเลย
เฮ้ย
แม่คุณยังเก็บไม่เก็บของเลย
เจอแล้วเจอแล้ว
แม่คุณจะตายแล้วพี่เซ
พี่แซมหยอกพี่แซมหยอกไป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 ยี่สิบแปด
ม
เยอะแยะ
ยี่สิบเก้าสามสิบโอเคทุกคนครับเห็นหนูไหมฮะทุกคนฟันเหมือนหนูเลยนะฟันกระต่ายเอ้ยฟันหนูเนี่ยไม่ใช่ฟันกระต่ายมาทุกคนครับมาพี่แซมเริ่มหาแล้วนะครับโอเคหนึ่งชั่วโมงจับเวลานะครับโอเคมาเริ่มมา
เยอะแยะ แม่ครูชิวเนาะรอบเนี้ย
ชึม เดิมทำไมทุกคนเงียบกันจังเลยอะทุกคนเห็นพี่แซมเป็นแล้วทุกคนเงียบกันจังเลยอะฮะฮะฮะ
เฮ้ยใครกินอะไรวะ ใครกินอะไรวะ
ไม่รู้
ทุกคนครับ
พี่เซมเป็นคนหา
กินอะไรวะ
ทำไมทุก
ไว้
เฮ้ยใครเนี่ยดิวี่
คนเงียบกันจังเลยอะทำไมทุกคนเงียบกันจังแฟมซี่เจอพี่แซมหรอแฟมซี่พูดแฮมแฮมอะไรไม่มีไม่มีแฮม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 
ไอ้พี่ อย่าอย่าครับโอ้
พี่คุณระวังขาโผล่
พี่บอกเลยพี่บอกเลยนะพี่บอกเลยพี่กำลังหาแม่คุณอยู่ตอนเนี้ย
ขา
แม่คุณแม่คุณให้มันให้โอกาสนี้ตาย
อันนี้
โอเคแม่คุณหนี
ได้โอเคแม่คุณเป็นฆาตกรแม่คุณไม่เห็นเนียนเลยเมื่อกี้ปลากรีดหรอปลา
ตายแล้ว
พี่เรา
กรีดแถวนี้
เราต้องสู้เพื่อชาติเราต้องสู้เพื่อชาติดิพี่
ปลากรีด
เราเป็นบางประจันก่อน
พี่แซมไม่เห็นพี่ปาเหรอ
วางแล้วจันแถวนี้หรอแม่คุณแม่คุณเร็วแม่คุณมาช่วยพี่
พี่เชื่อผมพวกมึงเป็นบาง
เออไปสิไปตรงอื่น
พี่เจอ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 พี่แซมเจอ
พี่พี่ เก็บธนูเก็บธนูเก็บธนูเฟซซี่เก็บธนู
พี่แซมเจอ แม่คุณช่วยพี่หาแล้วแม่คุณเร็วแม่คุณเป็นฆาตกรด้วยแม่คุณอย่าลืมแปลงร่างแม่คุณอย่าลืมแปลงร่างแม่คุณ
เดี๋ยวแม่คุณเปลี่ยนร่างก่อน
แม่คุณแม่คุณ
มาแล้วมา
แม่
แม่คุณ
แล้ว
แม่คุณแม่คุณพี่เจอเด็กเกียร์สองคนแม่คุณเจอเด็กเกียร์สองคนแม่คุณเร็วคนตัวแม่คุณคนตัวคนตัวเอานี่ก่อนเอานี่ก่อนเอานี่ก่อนไปไหนเด็กเกียร์เด็กเกียร์เด็กเกียร์
นี่ไงนี่เลย
ไปเด็กเกียร์แม่คุณซี่เออ
อ่
ลาก่
นี่ไปไหน
ะ
อน
แล้ว
แม่คุณอยู่ไหนแม่คุณอยู่ไหนอยู่ไหนตัวท้ายอยู่ไหน
เอาไป
ไหน
นี่ไงนี่
อยู่ไหนอยู่ไหนแม่คุณเร็ว
เจอดิวี่แล้วนี่ไงด้านหน้า
พี่ พี่พี่พี่เดี๋ยวพี่
ไหนอะ ไหนอะแม่คุณ
แต่คุณไล่
เดี๋ยวพี่
อยู่ไหนแม่คุณอยู่ไหนแม่คุณ
ไม่ทัน
อยู่ตรงไหน
บอกพิกัดหน่อยบอกพิกัดหน่อยพิกัดเป็นไงพิกัดพิกัดเป็น
นี่อยู่ด้านหน้าผม
อยู่ข้าง
ไงพิกัด
พิกัดไม่รู้นี่ดิวี่
หน้า
ข้างหน้าแม่คุณอยู่ไหนวะเนี่ยแม่งเอ้ย
ยิงใส่ผมแล้วนี่ตรงตรงเก้าอี้จุ
อยู่หน้าบ้านอยู่หน้าบ้าน
วีจูก็วีจูโอเคโอเคพี่แซมรู้แล้วแม่คุณพี่แซมมาพี่แซมมาพี่แซมพี่แซมดักพี่แซมดักพี่แซมดัก
เก้าอี้จุกนี่ไงพี่แซมตามผมมาตามผมมา
โอเคโอเคโอเคแม่คุณแม่คุณไปเล่นลิ้นไปเล่นลิ้น
นี่ไงแล้วนี่ไง นี่ไง
เออไปไหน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 
อยู่นี่
ผมเป็นคนตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่คุณมันเกียร์มันกินน้ำมันทองมันเกียร์ไอ้พี่นี่
เอาไปสิ
อ้ายไม่เกียร์นะ
ได้
พี่เกียร์พี่กินน้ำมันทองมันเกียร์แม่คุณเอออ๋อไม่ได้กินนี่อ๋อตกใจนึกว่ากินโอ้กระจอกกระจอกโอ้ตายแล้วครับเนี่ยอ้าวนั่นเดียวเองนะเมื่อกี้ผมเห็นแฟมโมซี่แถวนี้
มี จบแล้วเหรอ
อืม
ไม่ได้กินโมซามเลยเมื่อกี้เกียน
แต่เมื่อที่ตายแล้ว
โอเค แม่คุณแม่คุณแทงมือหน่อยเราเราเก่งมากเลยแทงมือแทงมือเออเออ
ผมตายแล้ว
ได้
เออเออเออตาย
เออ โอเคแล้วกันนะครับโอเค
ผมบอกแล้วผมผมแบบไม่เคยเป็นฆาตกรอะไรเงี้ยเป็นคนดีเกิน
เออแฟมโมซี่เป็นคนดีเกินนะครับโอเคแล้วโอกาสหน้า
เออ
ผมก็หล่อเกิน
แฟมโมซี่นะโอเคทุกคนเป็นไงบ้างสนุกเปล่าคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับก็คราวหน้าเนี่ยอยากให้ผมกับแบบว่าพวกพ้องนะครับแบบว่าแบบคราวหน้าอยากให้ซ่อนแอบเป็นตัวอะไรก็สามารถคอมเมนต์ด้วยกันนะครับผมนะก็อย่าลืมกดติดตามช่องไซโคนลาเฟลเดแม็กคุดเอ่อแม็กคุดนะครับผมแล้วก็เอ่อดิวี่แล้วก็แฟมโมซี่ได้คลิปด้วยกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบายบายวู้ฮู้วู้ฮู้
บ๊ายบาย
วู้ฮู้วู้ฮู้อีตุกอีตุก
บ๊ายบายทุกคน
ไปแล้ว
บ๊ายบายยาฮู
น้องหนูไปแล้วยาฮูยาฮู
บายบายอะฮะ
พอแล้วพอพอโอเคครับ คลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ด้วยกันนะครับ มา ผมก็ขอแนะนำอะไรนิดนึงครับ ตอนนี้ผม live stream ทุกวันที่แอป โนโนไลท์นะฮะ อย่าลืมมาติดตามกันนะครับ ปกติเนี่ยจะไลฟ์ทุกวันหกโมงเย็นนะครับ แต่อันนี้ขึ้นห้าโมงก็ไม่เป็นไรนะฮะ ไลฟ์ทุกเกมนะครับ Free Fire Minecraft แอล แอล จี ที เอ นู่นนี่นั่นมีหมดเลยนะครับ ลิงก์โหลดใต้คลิปนะครับ